ขอมือหน่อย ภาษาหนึ่งสองสองคนใช่ไหม อ่า คือไม่ต้องจับแล้วก็ถูกรับถูกเลือกแล้ว ถูกเลือกให้ได้รางวัล ขอเสียงปรบมือท่านเลขาด้วย เดี๋ยวรอพวกนี้ก่อน เหลือมีมีอะไรเหลือบ้าง อันเดียวเนี่ยนะ เดี๋ยวชี้แจงเรื่องรางวัลนิดหนึ่งครับเอ่อรางวัลอื่นๆก็คือรางวัลที่มีการแพ็คแพ็คเกจจิ้งแล้วเนี่ย เออมันมีอยู่ประมาณสี่สามสี่รางวัลนะซึ่งผมรู้สึกว่ามัน ไม่ค่อยสบายใจแล้วท่านได้รับไปเพราะกลัวใช้ไม่ได้ นะเดี๋ยวหลังจากถ่ายรูปเสร็จแล้วเนี่ยให้ท่านแกะ อ่ารางวัลที่เป็นหูฟังหูฟังสเตอริโออ่ะ ผมกลัวมันใช้ไม่ได้ ให้คุณเนี่ยเอามาคุณอยากได้อะไรมาเปลี่ยนเอาเป็นกาแฟกลับไป หรืออีกรางวัลหนึ่งคือรางวัลนาฬิกา นาฬิกามันแขวนข้างฝาได้แต่ถ้าเกิดเอาไปแล้วไปติดถ่านมันใช้ไม่ได้ขึ้นมาเนี่ย ผมรู้นะคุณก็เอามาเปลี่ยนเป็นกาแฟถ้าคุณไม่เอาไปนะ โอเคไหมแต่นาฬิกามันมีนาฬิกาเรือนใหญ่อยู่อันนี้ไม่ต้องกลับมาเปลี่ยนมันมีนาฬิกาเรือนเล็กๆที่ไว้ติดข้างฝาผมเป็นห่วงกลัวไปใช้ไม่ได้จริงไง นะ เอามาเปลี่ยนเป็นกาแฟถ้าคุณไม่พอใจแต่ถ้าคุณจะล้างเอาไปก็เอากลับไปเลยนะ ก็ถือว่า มันเป็นโชคลาภของคุณ เออ อันนี้เป็นว่าผมรองรับไม่ให้มันดูน่าเกลียดเท่านั้นเองนะโอเคไหม แล้วก็รางวัลที่ห่อเนี่ยบางรางวัลก็ราคาสูงมากเหมือนกันบางรางวัลก็ราคาถูกก็ละกันไปอย่าเพิ่งแกะ ไปถ่ายรูปก่อน นะแล้วก็มีเรื่องอีกเรื่องหนึ่งที่อยากจะฝากก็คือเรื่องของเสื้อพ่อปู่กับเสื้อแม่ย่า เป็นโครงการการกุศล นะครับก็คือโครงการที่เราจะร่วมกันบูรณะปฏิสังขรณ์ รอบปริมณฑลพ่อปู่แม่ย่าแล้วก็จะทำ ป้ายบริษัททั้งสองฝั่งตอนนี้ที่เราเห็นอยู่มันจะมีอยู่ข้างเดียวแต่เราจะทำทั้งสองฝั่งให้เต็ม นะ แล้วก็ทำแบบอย่างดีเลยนะมีแท่นบูชามีกระถางธูปมีวางเครื่องเซ่นแล้วก็ทำแบบลงเสาเข็มแล้วก็มีเป็นพื้นหินอ่อน ยกสูงขึ้นมานะยกสูงขึ้นมาอีกเพื่อให้ดูดีมีสง่าราศี ตั้งแต่ผมรับโครงการนี้มาจากท่านประธานรัฐวิทย์ รับรับเป็นรับเป็นผู้นำในการจัดหาทุนนะ จากท่านประธาน อะไรอะไรก็เหมือนจะง่ายไปหมด แม้กระทั่ง ตำแหน่งไดมอนด์ จริงๆแล้วเนี่ยคิดว่าจะจบเดือนมีนาคม เหมือนปาฏิหาริย์เลยยังไม่ได้ออกแรงเลยนะฮะ เป็น diamond สอง diamond เนี่ยจันเที่ยงคนหนึ่งอายืนขึ้นหน่อยเที่ยงอ่ะมายืนตรงนี้มายืนตรงนี้เนี่ย ไม่ได้ออกแรงเลยนะคู่เนี้ย นะฮะสองคนเนี่ย อ่าขึ้นตำแหน่ง diamond โดยออกแรงน้อยมากเพราะว่าเรื่องมีโปรโมชั่นใหญ่ของท่านประธานออกมาช่วยแล้วแล้วมาช่วยในจังหวะที่เรากำลังทำตำแหน่งด้วย พอคิดสถานการณ์ออกมาปุ๊บ คือคล้ายๆกับว่านี่เขาก็ไม่รู้ยังไงนะคือเขายังไม่จบไงเขาเหลืออยู่ไงเหลืออยู่สองรูบี้ ผมก็จบไปแล้วแต่ผมไม่ประกาศผมรอให้เขาขึ้นก่อนนะพอ พอจันเที่ยง พอท่านประธานออกโปรโมชั่นสามสิบแถมห้ามาตุ้มเช็คตุ๊บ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 โน่นนี่นั่นทบชิงปุ๊บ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 มันได้อย่างนี้นะไม่เลี้ยง รุ่งเช้ามาไม่เลี้ยงไม่รอนะซื้อไปเลยร้อยหลังตก ผมมาถามแม่เลี้ยงควักกระเป๋าหนักขนาดนี้พ่อบ้านไม่ว่าเลย ฝ่ายการเงินที่บ้านไม่ว่าเลยฝ่ายการเงินชอบมากเพราะกำไรเยอะมากเลยผมนะ ทั้งกาแฟได้กาแฟได้เท่าไหร่ครับคูณเอาหนึ่งร้อยเนี่ยคูณเลยห้าห้าคูณหนึ่งร้อยเป็นเท่าไหร่นั่นคือกำไรส่วนต่างของแถมแล้วก็โบนัสที่มันกระทบแล้วกระทบอีกกระทบแล้วกระทบอีกนะครับ จนไม่รู้กระทบไปกี่ชิ่งต่อกี่ชิ่งเนี่ย ซึ่งก็แน่นอนว่า เป็น diamond สอง diamond แรกของดราก้อนสามหกเก้าจบแล้วนะครับจบแล้วจบตั้งแต่วันที่ยี่สิบที่ผ่านมา ยี่สิบธันวาคมจบเหมือนปาฏิหาริย์ไม่ออกแรงคนไม่ทั้งหมด อาเชิญนั่งในโลกเลยนะ เดี๋ยวให้ปราศัยตอนหลังจากบริษัทประกาศก็จะมี งานปราศัยของ ของคุณจันเทียและของผม นะจะมาบอกว่าเคล็ดลับมันทำยังไงขึ้นซ้อนขึ้น diamond ซ้อนไม่ใช่ขึ้น ruby ซ้อน ไม่ใช่ขึ้น emerald ซ้อนแต่ขึ้น diamond ซ้อน ขึ้น ดีไหมครับแบบนี้ เออนะครับก็ถือว่ายิ่งใหญ่มาก ก็เท่ากับ Crown Ruby นะผมก็เลยเป็นว่าที่ Crown Ruby ไปอีก เสร็จแล้วเหรอ เนี่ยไอ้เนี่ยมาอวยพรให้ผม ผมไม่ป๋าเป็นข่าวหลวงวิชาการบอกงี้นะ เกือบไปแล้วนะ คำมันสุดยอดมากเลยนะฮะแล้วก็ คือก็ต้องบอกว่าต้อง ต้องขอบคุณพ่อปู่นะ พ่อปู่กับแม่ย่าอธิษฐานกับท่านไว้ท่านก็ทำให้งานทุกอย่างมันราบรื่นรวมถึงเสื้อเนี่ยออกมาก็ไม่คิดว่าจะขายได้ง่ายขนาดนี้ทั้งที่ราคาตั้งสามร้อยบาทนะครับ ก็ปรากฏว่าได้รับการต้อนรับจาก ผู้นำทั่วประเทศเลยนะครับ ใครที่ยังไม่มีเสื้อตัวนี้จะบอกนะ เมื่อคุณซื้อเข้าไปมันก็เหมือนคุณเนี่ยได้นำพ่อปู่แม่ย่าไปไว้ในบ้าน แล้วก็ติดตัวคุณไปทุกหนทุกแห่ง เสื้อพ่อปู่แม่ย่าเมื่อคุณได้ไปแล้วนำไปทำธุรกิจ ทุกตลาดในประเทศไทยไม่ว่าจะหรือต่างประเทศก็แล้วแต่ก็แล้วแต่แม่ย่าจะเปิดแผ่นดินให้คุณทุกทุกทุกพื้นที่ไป แล้วก็ผลิตภัณฑ์ที่ลูกค้านำไปใช้ จะส่งผลดีกับลูกค้าทุกคนของคุณ ถ้าคุณสวมใส่เสื้อท่านอธิษฐานจิตนึกถึงท่านเพราะว่าปู่เนี่ยเป็นพระอริยบุคคล ชั้นโสดาบัน ตอนนี้ท่านอยู่ประมาณชั้นดุสิตหรือไม่เป็นชั้นที่นิมมานรตีเป็นสวรรค์กามาวจรทั้งหกชั้นอยู่ประมาณนี้ส่วนพระแม่ธรณีเนี่ยท่านมีบทบาท ในการช่วยเหลือพระองค์ปราบมารก่อนวันตรัสรู้นะครับอันนี้เขาเล่าไว้เป็นบุคลาธิฐานเชื่อก็มีจริงไม่เชื่อก็ไม่มีจริงแล้วแต่เราคุณก็เลือกเอาว่าคุณจะเชื่อหรือคุณจะไม่เชื่อ ถ้าเลือกแล้วเชื่อแล้วมันทำให้คุณประสบความสำเร็จคุณเชื่อหรือไม่เชื่อดี เชื่อดีกว่าใช่ไหมถ้าสิ่งที่พูดมาทั้งหมดนี้เป็นเป็นเป็นจริงสวมเสื้อพ่อปู่ไปจะขายดีสวมเสื้อแม่ย่าไปเปิดตลาดได้ทุกหนทุกแห่งในประเทศไทย นะครับสุดท้าย อวยพรปีใหม่หน่อย รัตนตะเยนุภาเวนะด้วยอานุภาพของคุณพระศรีรัตนตรัย ด้วยอานุภาพของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั่วสากลโลก ด้วยอานุภาพของพ่อปู่ชีวโกมารภัจและพระแม่ธรณี จงดลบันดาลประทานพร ให้พี่น้องผู้นำดราก้อนสามหกเก้าทุกคน จงประสบแต่อายุวรรณสุขภละปฏิภาณธนสารสมบัติ จงประสบความสำเร็จในธุรกิจ Perfect Life ระดับ Crown Diamond Star ทุกคน จงประสบความสำเร็จในทุกๆกิจกรรมและกิจการที่คุณเข้าไปร่วมมือด้วยที่คุณเข้าไปทำด้วยขอให้คุณสุขภาพแข็งแรงครอบครัวคนที่เกี่ยวข้องกับคุณลูกค้าของคุณทุกทุกคน สุขภาพแข็งแรงเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ตลอดไป เอาโอเคเนาะแค่นี้นะแล้วก็หมดยังรางวัลเอาใครที่ยังไม่ได้รางวัลยกมือหน่อยเอามารับเลย อันเหลืออันสุดท้ายพอดี อ่า แล้วก็ถามกัน ไปงานใคร คุณพรศรีไม่บอกแล้วก็ให้มาให้มาทันเวลา อืม โอเคโอเคเอาละเอาละเอาเชื่อแล้วเชื่อแล้ว หนึ่งสองสามโอเคครับผม